ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เนาะค่ะ เบื้องหลังนะคะพี่น้อง นี่มื้อนี้ค่ะ บอสตั้มขึ้นเวทีค่ะ อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก ค่ะพี่น้องค่ะ ตึ๊ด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 เนาะค่ะ ที่พี่น้องบอกว่าพาให้พี่อ้อนพายางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้คือวันนี้ <coughs> ปกติพี่อ้อนจะนั่งแต่งหน้าอยู่ตรงข้างบนนะคะ ก็คือวันนี้มีห้องส่วนตัวแล้ว <laughs> มีห้องส่วนตัวแล้วค่ะ บอสนกอัน ให้ห้องส่วนตัวเนาะค่ะ ก็เลยได้ย่างลงไปอยู่ห้องส่วนตัวอลังการงานสร้างนะคะ นี่คือห้องที่พี่อ้อนเคยแต่งหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ บอสนกพงศกรนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ นี่คือบอสนกพงศกรนะคะ <coughs> มื้อนี้เนาะค่ะ ว่าจะเนาะค่ะ ว่าจะมาถามเนาะค่ะ ถามอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
เรื่องงานของเราค่ะ งานของเราค่ะบอส
ครับผมคุณแม่อ้อนว่าไงนะครับ
แฝง <laughs> พี่น้องสิได้ฟังจากช่องอ้อนอัจฉราชาแนลเนาะค่ะ หัวหน้าขา
ครับ
บอสขา ตอนนี้นะคะ ปีใหม่แล้ว ปี 2565 เนาะค่ะ ทุกวงพี่ๆน้องๆของเฮาออกงานไปแล้ว
ครับ
บัดที่นี่ วงของตัวเฮา วงของตัวเฮา วงของบอสนกพงศกร
ครับ
หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เฮาสิได้ออกงานคือเขาบ่
ผมคิดว่านะครับ
ครับ
เอาตามความคิดความจริงนะครับตอนนี้อยากออกมาก
ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่เจ้าของเป็นเลือดศิลปินเป็นเลือดหมอลำมักทำการแสดงพี่น้องนว่าตรงๆซะ แม่นติดก็อยากออกไหมในความรู้สึกของผมไหม
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันมีหลายอย่างนะครับมันมีหลายอย่างเช่น ลูกน้องลูกวงต่างๆบุคลากรของเฮานะครับซึ่งที่ผ่านมาพี่น้องก็เห็นว่าติดโควิดแล้วทำการแสดงบ่ได้ก็ได้หยุดไปยาวเลยเพราะว่าอย่างต่ำก็ต้อง14-15มื้อในการรักษาตัว
ค่ะ กักตัวแม่นบ่ค่ะพี่น้อง
ให้มากมาก่อน ครับ
ค่ะ
แล้วบัดนี้ ถ้ามีโอกาสนะครับเป็นจังหวะที่สามารถไปได้นะครับนกคิดว่าได้ออกงาน
ค่ะ
100% แต่ว่าไม่ใช่การออกงานต่อเนื่อง
ค่ะ
อาจจะเป็นแค่บางงานที่สามารถไปได้แต่ว่าสิ่งที่ เรายึดในตอนนี้ก็คือไลฟ์สดกลุ่มปิด
กลุ่มปิดนี่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนี่
ครับ
สิมีทุกอาทิตย์เลยแม่นบ่ค่ะตาม
แมนครับพี่อ่อนมีทุกอาทิตย์ตอนนี้เราก็เดินทางมา
ถ้าไม่มีปัญหาอะไร
35 ไร่35ไร่แต่ก่อนเท่าไหร่3มื้อ
35 เออ อ่อนซ้อนเนาะหัวหน้าเนาะ35ไร่เฮ็ดได้มาได้จั่งใดซั้นเดะ
35ไร่นี่หันเป็นงานเจ้าภาพตอนนี้นี่เป็นตอนนี้เป็น80กว่างานแล้วเด้พี่ออน
เออ <laughs> หัวหน้านกมีคนถามว่า35ไร่นี่หัวหน้าหกต้องรวยแรงรวยคักรวยแหน่
ครับ
รวยอีหลีอีหลอ5,000ล้านแล้วเดะพี่น้อง
ว้าย สาธุครับสาธุนะ
<laughs> อ่า
ถามว่ารวยบ่นะครับก็
อืม
คืออยู่คือเก่าครับพี่น้องถือว่าลูกวงน้องๆบุคลากรแล้วก็พร้อมกับครอบครัวก็ถือว่า
ค่ะ
บ่ได้ขาดตกบกพร่องก็คือเฮาพออยู่พอกินนะครับแล้วกันพี่น้องอาจจะคิดว่าป้าดคือสิได้เงินหลายแท้บัตร140
ค่ะ
บาท พี่น้องเขามาเบิ่งทีละ4,000
ค่ะ
5,000นะครับ
ค่ะ
เงินหลายเท่าใดค่าใช้จ่ายก็หลายเท่านั้นเพราะว่าการที่นกเฮ็ดวงมา2 ปีนี่ เป็นหนี้เป็นสินมานะครับเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ เขาเอิ้นว่าบ่ตรงๆก็คือลุบมา2 ปีปีแรก2 ปีแรกคือลุบแบบที่ลงทุนไม่ได้เงินคืนแล้วก็เป็นหนี้เพิ่มนะครับหลายสิบล้านนะครับตอนนี้ก็คือเป็นการถือว่า มีความสุขในการทำงานเพราะว่าก็มีเงินใช้หนี้นำเฮ็ดงานไปนำใช้หนี้ไปพร้อม
อื
นะพี่น้องครับแม่นแล้วก็
ม
ถือว่าบ่ได้ขาดตกบกพร่องในการที่ซื้อแล้วกินก็คือกินแบบมีความสุขนะครับกินแบบมีความสุขฮอดวันศุกร์เสาร์ก็เฮ็ดงาน ยามกินก็กินแบบมีความสุขบ่คือตั้งแต่2 ปีที่ผ่านมา2 ปีที่ผ่านมานี่กินข้าวกับผะอืดผะอมครับคิดนำหนี้นำสินคิดนำภาระหน้าที่เจ้าของนะครับ
เออ นอนก็บ่หลับ
นอนก็บ่หลับถือว่า
หัวก็ล้านจนว่าได้ไปปลูกผมแม่นบ่คะ <laughs> แกล้งค่ะพี่น้องผู้นี้หัวเราะค่ะพี่น้อง <laughs> เออ
จนได้ไป อันนี้มัน ล้านอยู่ จริงๆแล้วมันก็บ่ได้ล้านครับดอกพี่น้อง
มันล้านเพราะหยังค่ะหัวนี่ค่ะเพราะหยังเพราะน้อคิดหลายบ่
มันบ่ได้ล้านเด้พี่อ่อนแต่ว่า
เออ
เฮาตรงๆแล้วก็คือมันก็ได้อยู่นั่นแหละแต่ว่าความบ่พอของเจ้าของก็คือ
<laughs> เออ
อยากหน้าแคบ
ค่ะ
อยากหน้าแคบก็เลยไปปลูกให้มันลงมา
เออตรงหัวมันซื่อๆ
จริงๆแล้วมันบ่ได้ปลูกหลายเด้พี่อ่อนแค่เนี่ย
ค่ะ อืม
จากหน้าผากลงมาอันนี้เขาไถหน้าผากเขาขึ้นเขาเอาแบตเตอรี่ตัดขึ้น
ค่ะ
เออนะครับ
<laughs> ก็เลยอั่นบ่แม่นญ้อนคิดหลายเนาะค่ะพี่น้องขาอั่นพี่น้องช่องอ้อนอัจฉราชาแนลเนาะค่ะคือมื้อนี้หัวหน้าก็มาบอกแล้วหัวหน้านกพงศกรเนาะค่ะมาบอกแล้วว่าเราก็สิได้ออกงาน
ออกงานครับได้ออกจะได้ก็ได้ออกเพราะว่า
ออกงาน
แต่คำว่าออกไม่ใช่ออกแบบต่อเนื่อง
ใช่ค่ะใช่ๆอืม
อาจจะเป็นแค่บางงานที่ เราสามารถไปได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าภาพนี่กา ผู้ใดจัดงานเนี่ย ได้จะได้ค่าเสียค่าใช้จ่ายหลายพอสมควรบ่ว่าสิเป็นการ คัดกรอง
ค่ะ
คนเขาเบิ่งในงานอีก ต้องมี ใบรับรอง วัคซีน มีการสวอปจมูกมีการตรวจผู้นี้จะได้เข้า
ค่ะ เออมันยากขนาดนั้นเลยบ่คะ
บ่ แม่นว่า บ่แม่นว่าย่างลู่ๆเขาได้เลยคือตะกี้เด้พี่น้องนะครับก็ถือว่าต้องคัดกรองพอสมควรแล้วก็หลังเวทีก็ต้องมิดชิดขึ้นนะครับต้องมีแนวอ้อมหลังเวทีไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าโดยเด็ดขาด
ค่ะ
บ่ให้สุงสิงบ่ให้ไปมั่วกับคนหน้าเวทีโดยเด็ดขาดประมาณเนี้ยครับอาจจะออกได้แบบ ยุ่งยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะมีอันนี้เป็นคำยืนยันจากปากหัวหน้านกพงศกรนะคะว่า คือเราจะได้ออกงานแล้วเราก็จะได้มีกลุ่มปิดเหมือนเดิม
มีกลุ่มปิดเหมือนเดิมทุกศุกร์เสาร์เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะพี่น้องนี่คือหัวหน้าผู้นำทีมงานเนาะค่ะพี่น้อง นี่ บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเลย
ครับ
จากช่องพี่อ้อนอัชราค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ